ก็กราบสวัสดีผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาดวล pes กับหวัดดีไอหนูสองนะครับ หวัดดีไอหนูสองลูกข้างไข่ผมอะ่ะ เดี๋ยวผม ขึ้นช่อง YouTube ให้ดูครับ นี่ฮะ ลูกข้างไข่ผมอะ่ะ อืม เขาเขาชื่ออาริสนะ ชื่ออาริส ผมจะเรียกเขาว่าอาริสละอาริสละกันนะครับ ผมจะแข่งกับเขา ผม ทำกติกาไว้แล้วว่า ใช้ฟูลทีมตำนานแล้วก็ เวลาเจ็ดนาทีนะครับ มาดูกันว่าใคร จะชนะในนัดนี้ครับ โอเคครับ ก็ใช้ฟูลตำนานนะ กองหน้าตัวเป้าของผมมีโมเรนเตสกับเดนิสเบอร์แคน ก็กลางรุกก็มีผมใช้เดโก้ก่อนนะครับ เดโก้ ผู้รักษาประตูของผมก็โอลิเวอร์คานนะฮะ เซนเตอร์แบ็กก็มีมาดินี่กับเบอร์แคมบาวเออร์ ก็เท่านี้ครับ ก็รอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมตัดคลิป ตอนที่เข้าสนามกันนะครับ มาแล้วครับเรามาอยู่กับสนาม pes สองพันยี่สิบสอง ครับ เป็นสนามของคุณอาริสนะครับทุกคนมาดูกันว่านัดนี้ใครจะชนะครับ ได้บอลที่เอลแบร์ส่งให้พาสโค มาดินี่ แคมเบล ปูโย เวียร่าสโค นารินโย เจราร์ดเดโก เบอร์แคม เบอร์แคม ส่งมาให้กับโมเรเอนเตสซัดลูกนี้โอ้โหเจนเจลบุฟฟอน โอ้โห super save ครับลูกนี้โอ้โหเจนเจลบุฟฟอน โอ้โหเบอร์แคนเจาะลูกนี้แล้วก็โมเรเอนเตสยิงโอ้โห ยังไม่เข้าครับทุกคน มาที่เบอร์แคนบาวเออร์เตะมุม เตะลูกนี้เตะโก้โขกลูกนี้โอ้โห ออกข้างครับโอ้โห อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว นะครับบุฟฟอน เบิดยาวให้กับ ได้ดีโรนัลดิโญ มาดินี่สโค ติดโรนัลดิโญครับทุกคน ได้บอลที่เบอร์แคมบาวเออร์สโคเจอราร์ด เบอร์แคม เดโก้ มาเรนเตสเจอราร์ดสตีเวนเจอราร์ดครับสปีดสปีดสู้กับแคมเบลไม่ได้ก็เอาเอาโอ้โหเจอราร์ดวิ่งไปทางนั้นทำไม เวียร่า เปิดยาวให้กับอาชาวิน ส่งให้กับอะไรวะ อาชาวินสปีดอาชาวินสปีดนี่ก็โรนัลดิโญ่แล้วก็ยังไงครับเรโวการเอลเบเอลเบซัดลูกนี้โอ้โห โรเบโตคาร์ลอส โอ้โหสุดจัดโรเบโตคาร์ลอสลูกนี้โอลิเวอร์คานมา มันสกัดบอลแล้วก็โรเบโตคาร์ลอสโขกออก ออกหลังครับทุกคน เรามาดูลูกเตะมุมของคุณอาริสกันบ้างครับโรนัลโญ่เตะมุมลูกนี้ให้กับดิดคาร์ลอสครับ ก็ได้ที่มาดินี่มาดินี่มงให้กับ โรนัลโญ่แต่ล้ำหน้าก่อนนะครับ นะครับคาร์ลอส คาร์ลอสเปิดยาวให้กับเบอร์แคม เบอร์แคมโขนให้กับคาฟู คาฟู โอ้โหติดส่งติดแล้วก็ได้ที่คาร์ลอส พอสโค เจราร์ดส่งติดลูกนี้แต่ยังได้ที่คาฟูฮะ เบอร์แคม เบอร์แคมเจาะลูกนี้แล้วก็คาฟูยังไงครับสปีดลูกนี้แล้วก็ยิงโจโจนะครับเรียบร้อยฮะ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โดดตีลังกานิดนึงโอ้โห จ่อจ่อฮะ ก็ หนึ่งประตูต่อศูนย์แล้วนะครับ หวัดดีไอ้หนูขึ้นนำนะครับ ก็มาดีนี่ ติดเจอราร์ด เบอร์แคม เบอร์แคมเบอร์แคมโมเรนเตแล้วซัดลูกนี้โอ้โห โอ้สุดจัดเลยบุฟฟอน และที่พอนสโค มาดีนี่ เรากระตุกกระตุกนิดนึงนะฮะ ได้ที่โรมานิเก้ เอลเบ เอลเบ ได้ที่ เอาเอากระตุกครับทุกคนมาดีนี่ ส่งกับเจอราร์ด เบอร์แคม ให้กับพอสโค เจอราร์ด แต่กระตุกครับทุกคน กระตุกกระติกกระชากใจ <laughs> และที่เบอร์แคมบาเออร์สไลด์ลูกนี้โอ้โหเวียร่า อาชาวิน อาชาวินแล้วก็เอลเบลูกนี้โหโอลิเวอร์คานเซฟได้นะครับ เรามาดูลูกเตะมุม ของทางด้านคุณอาริสโรนัลดิโอเปิดมุมให้กับคาร์ลอสโคกได้นะฮะ ก็ได้ที่มันดินี่เวียร่าเวียร่าลองซับลูกนี้โอ้โห โอลิเวอร์คานยังเซฟได้นะครับ โรนัลดิโอเปิดโยนลูกนี้แล้วก็ยังไงครับโอ้โห อาชาวิน อาชาวินยังไงครับลองซัดลูกนี้อือหือ ออกข้างนะครับ อ่าตอนนี้เสียงผม มันจะดูแปลกๆหน่อยนะฮะ ฟอนสโก วันเดอร์ฟาร์ เดโก้ เจ็บคอทุกคน เดโก้ยังไงครับลูกนี้โรนัลดิโอได้ที่ฟอนสโก แล้วก็ได้ที่คาฟู เออทุกคนผมผมมีอันนั้นแล้วนะฮะ มีอะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร เออกลุ่มอะกลุ่มใน Messenger อะ ผมสร้างแล้วนะครับ อ่ากลุ่มนั้นผมจะทำการแจก แจก ไอ ดี ไอ ดี เกม pes กันนะครับ หรือว่าแจก Wallet ใครสนใจเข้าแล้วอ่าใครสนใจเข้าก็ทักเฟซผมมานะฮะ ก็นะครับผ่านไปครึ่งแรกหนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ ผมจะเปลี่ยนเป็น ไม่เปลี่ยนดีกว่า เรามาดูภาค ช้าของโรเบโต คาร์ลอสที่สกัดให้กับทีมของเรานะฮะ ไหนวะ เออ นี่แหละ โอลิเวอร์คาร์นี่ก็ยังไงครับ โอ้โห โรเบโต คาร์ลอส สุดจัดอะ ผมให้ M ผมให้ เอ็ม วี พี เลย โอเคครับ <coughs> เป็นโควิดอ่ะเปล่าเนี่ย นะครับ ผมกดแล้วนะครับ ยังไงครับ ขึ้นหลัง ขึ้นหลังมีการเปลี่ยนตัวไหม มีครับ เอลิแบร์เปลี่ยนตัวกับเบเบโต้ <coughs> นะครับ โมเรนเตส บูแคมบาเออร์ เดโก้ ลองซัดลูกนี้ โอ้โห ข้ามคานนะฮะ แล้วก็อย่าลืมไปกด กดไลค์เพจของผมด้วยนะครับ จะถึงสองร้อยละ ถ้าถึงสองร้อยนี้แจกรหัสของเปอร์ตีเลยนะฮะ ก็ไป กดกดไลค์กันด้วยนะฮะ ผมไม่ได้บังคับนะฮะ ถ้าใครที่อยากจะได้รหัสก็ไปกดไลค์ ถ้าใครที่ไม่อยากได้รหัสก็ อยู่เฉยๆก็ได้นะฮะ เวียร่า แต่วันที่ ดิโก้ ส่งให้กับโมเรนเตส คาฟู คาฟูเล่นให้เจอราร์ด แล้วก็เบอร์แคมเบอร์แคมส่งให้กับโมเรนเตสแต่ติดปูโยนะฮะ มาดินี่มาดินี่เปิดยาวแต่ แต่ไงครับบุฟฟอน ปูโย บุแคมบาวเออร์ บุแคมบาววันเดอร์ฟาร์ส่งให้กับเบอร์แคมเบอร์แคมซัดลูกนี้โอ้โห อีกนิดเดียวอ่ะทุกคนทำไมอ่ะ ทำไมมันเป็นแบบนี้อ่ะทุกคน เออผมก็อยากจะลองเล่นกับคนดูบ้างนะฮะ แต่ก็ไม่มีเวลานะสิครับ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเมื่อไหร่ผมก็จะ จะจะมาเล่นกับคนดูนะครับ ครับ โรมานิเก้ ติดบุคแคมเบล วันเดอร์ฟาร์บุคแคม ส่งให้กับโมเรนเตสโมเรนเตสยังไงครับ สปีดโอแต่ไม่ทันปูโยนะฮะบุฟฟอน ส่งให้กับมันดินี่พอนสโค เวียร่า บุคแคมเบล แล้วก็โรมานิเก้ แต่ยังได้ที่ ยังไงครับลูกนี้มาดินี่ส่งให้กับคาร์ลอส วันเดอร์ฟาร์เล่นสั้นโอ้โหติดโรนัลดิโญ่ครับได้ที่คาร์ลอส ฟอนสโก บุคแคมเบล คาฟู เดโก เดโกคาเจอราเอ้ยบัคแคม เดโก ยังไงครับล้ำหน้าครับโอ้โห อีกนิดเดียวทุกคน ถ้าไม่ล้ำนะอือหือ ซัดซัดขี้แตกอ่ะ ครับบุฟฟอน บุฟฟอนเปิดยาวให้กับได้กับที่เบเบโต เบเบโตเบเบโตยังไงครับลูกนี้ ยังไงครับแต่ติดบุคแคมบาเออร์นะฮะ เดโก มาดินี่ พอนสโก มาเรนเตส เดโกโอ้แต่ติด ติดเจอราเอ้ยติดพอนสโคนะฮะ บุคแคมบาเออร์ ส่งให้กับคาฟู บุคแคม บุคแคม แล้วแล้วจะส่งกลับทำไมมาเรนเตส มาเรนเตสส่งให้กับเจอราแต่โอ้โห ติดพอสโคนะฮะ โรนัลดิโญ่ โรนัลดิโญ่โรมานิเก้ โรมานิเก้โรมานิเก้ซัดล้อโอ้โห แต่ ได้ที่คาฟูนะฮะ บุคแคม ติดแคมเบล อาชาวิน อาชาวินให้กับเบเบโตเบเบโตให้กับโรมานิเก้ยังไงครับโรมานิเก้ลูกนี้แล้วก็ยิงโอ้โห ออกนอกกรอบเขตโทษนะฮะโอ้โห ถ้าเข้านี่ก็ถือว่าเป็นลูกที่สวยนะฮะ แต่นั่นไม่เข้าอันดิ <laughs> มาเรนเดส โขงให้กับวันเดอร์ฟาร์ วันเดอร์ฟาร์ซัดหลอกแล้วก็ส่งให้กับ เบอร์แคมเบอร์แคมลองซัดลูกนี้โอ้โหแต่บุฟฟอนบอกว่ารับสบาย รับบุฟฟอนเล่นสั้นให้กับปูโยเบอร์แคมบาเออร์เวียร่า วันเดอร์ฟาส คาร์ลอส วันเดอร์ฟาส เบเบซิโก้ เบเบโต ซิโก้ เดโก้ เออ เดโก้ เบเบโต มาจากไหนอะ คาร์ลอส คาร์ลอส วันเดอร์ฟาส วันเดอร์ฟาส แล้วก็เจอราร์ด เจอราร์ดให้กับเดโก้ เดโก้ลองซัดลูกนี้แต่ติดคัมเบล แล้วก็ฟันสโก มาเรนได้ลอง ลองซัดลูกนี้แล้วก็ออกข้างแล้วก็หมดเวลานะฮะทุกคน
ก็จบเกมไปแล้วนะครับทุกคน
ผมจะชนะ หนึ่งประตูต่อศูนย์นะฮะ เรามาดูกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี เป็นส่วนของเบิร์กแคมป์นะฮะ เดนิสเบิร์กแคมป์เป็นได้ เอ็ม วี พี นะฮะ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหวัดดีไอ้หนูด้วยนะครับ สำหรับนี้ บ๊ายบายจ้า